ค่ะสวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสร็จสิ้นแล้วค่ะเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการ สูบน้ำเนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะค่ะอ่ะอันนี้ให้ดู ภาพโดยรวมก่อนนะคะสำหรับ2 วันเนาะ2 วัน 1 คืน สำหรับการสูบน้ำ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะค่ะแล้วเดี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าได้ยินว่าพยากรณ์อากาศว่าฝน จะมาวัน ที่28 29นี้หรือเปล่านะเจ๊พึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะก็เลยว่า คอยดูว่า จะเป็นยังไงเนาะ ถ้าฝนตกเราก็ค่อยมาอีกรอบหนึ่งพอดี สูบซิ่ง อะไรมันหลวมสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวจะเอาไปให้ช่างเขาดูก่อนเนาะ พอดี อันนี้ที่เปรยๆมาเนาะว่าโคกระเหย ไร่กิ่งทองนะจ๊ะไร่กิ่งทองว่าให้ไปทำให้เสร็จเนาะเขาก็กลัวพายุลูกนี้เหมือนกันนะ FC จ๋าเราก็เลยว่า จะย้ายไปขุดก่อน ไปขุดไปทำ
ตามโอ้ยรถเราหมู่บ้านเด้อ เด้อ
อู้หนูไตรตา
แดง
ตาแน่ไตรหนู
ฮะ
หนูไตร
เอาเถอะใครจะเอา
เต้เด็กโอ้ยหนูคลารากี่จังหนูนะ
เออ
นั่นน่ะคนข้างล่างไม่มาเก็บนี่เนาะ
มีเลย มันขึ้นมากับท่อดิ
เออมันขึ้นมากับท่อ
ขึ้นมากับท่อ
นู่นค่ะพี่ตุงน่าจะกลับบ้านหรือเปล่า เห็นไหมคะ6 ล้อดำกรีนค่ะนู่น6 ล้อดำกรีนขอเสียง FC 6 ล้อดำกรีนด้วยค่ะ นู่น อันนี้ก็หัวหน้าน่าจะปิด ทำนบ ไว้ให้ คุณตาที่แกอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ให้แกเปิด อ้อยเอารถเข้าออกได้ที่เราเปิดของเขาเนาะเขาก็เอารถเข้าออกไม่ได้นี่เราก็มาปิดไว้ให้ คอยดูว่าหัวหน้าจะทำยังไงเนาะ โอ้ยเนาะ FC จ๋า สุดๆเหมือนกันเนาะเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะวันนี้นะบอกเลยค่ะ บอกเลยว่า ก็เหนื่อยอยู่ แต่ก็เนาะเหนื่อยได้แต่อย่าท้อถอยเนาะค่ะเนาะ FC เนาะ ค่ำแล้วค่ะค่ำแล้ว FC ของเจ๊พึ่งได้พักผ่อนกันบ้างแล้วหรือยัง พักผ่อนบ้างนะคะอย่าหักโหมมาก เหมือนหัวหน้านะ หัวหน้านี่ ทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ทั้งวัน ได้งีบมั่งก็ไม่บ้างก็นิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แต่คืนนี้ก็ได้ไปพักผ่อนที่บ้านแล้วก็คงจะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะค่ะ ให้ดูภาพ
ร้อนจึงหายตรงนี้ก็
อ๋อ
ปกติจะไปจอดตรงนี้แหละ
เดี๋ยวจะเพิ่งดูปลาก่อน FC เอ้ย นี่ไง ก็พอมีอยู่นะปลานั่นน่ะ อ้าวทักทายยามเย็นจ้า FC จ้าทักทายยามเย็น เฮ้ยค่ำมาแล้วก็เหนื่อยละอ่อนแรงเฮียเบิ้มยังไม่กลับเฮียเบิ้มยังอยู่อยู่
อันนี้จะไปเก็บงานที่ไร่กิ่งทองก่อนนี่
พี่ช่างใหญ่ก็มา ใช่ไปได้กิ่งทอง สักวันสองวันก็น่าจะเสร็จแหละ ก็พอดีกับไอ้เจ้าพายุนี่แหละเขาก็
รอพายุพอดี
คือเขาก็กลัวไอ้พายุนี่เหมือนกันนี่น่ะ คือถ้า ไม่
เขาบอกว่ามันเร็วมันหนักด้วยนะ
ก็นั่นน่ะสิแต่ทีนี้อย่างของไร่กิ่งทองมันน้ำมันมาจากเขาแล้วก็โดนของเขาเลยอย่างนี้น่ะ ไอ้อย่างเราคือปิดซ้ายปิดขวาก็สูบอีกทีก็ไม่เป็นไรอย่างนี้เนาะ แต่ของเขาน่ะมันหนักกว่า มันอันตรายด้วยนะ ก็เลยพอดีเท่าแก่แกโทรมาแล้วก็เลยบอกว่าเอออ่ะงั้นก็ตัดไปทำก่อนสักวันสองวันก็น่าจะโอเคนะ อุ้ยตอนเห็นสภาพนะคนลุกสู้เลยนะ ดูกลัวมันพังกลัวมันพังตามแบบ มันไล่ระดับกันพังกันไปเนาะแต่ดีที่มันโครงสร้างเขาก็ยังโอเคอยู่ รถจะวิ่งได้ไม่ตามมีแต่คนเลยจะเดินได้นี่
ฮะ
รถวิ่งไม่ได้หรอกมั้ง
ไอ้ทำไมได้ขี่รถเก่าเนาะ
เด็กกลัวมันแฉะไงตรงนั้นมันแฉะเด้ เดี๋ยวมันติดลมนะ ก็ถ้าจอดก็ยี่สักหลังพายุพวกหนูก็มา
ฮะ
หลังพายุพวกหนูก็มาต่อ
ใช่
อันนี้ก็สัก2 วันตาก็จอดนี่แล้วก็เดินเอา ถ้ามันมาไม่ได้หนูกลัวติดลมตรงนี้หรอกไม่ใช่อะไรหรอก
ยุบ
ใช่ยุบแน่นอนเพราะว่าไอ้เมื่อคืนแกลุกมาปิดก็ เอาดินไอ้ขี้เลนเปียกๆตรงที่แกตักมาไว้เนาะเอามาใส่ข้างล่างแล้วก็เอาดินแห้งใส่ข้างบน จ้ะ2 วัน 2 วันกว่าๆก็เดี๋ยวได้เจอกันอีก
จอดตรงนี้ได้อยู่เขามองเห็นไง
ไหน
รถมาจอดมองเห็น
อ๋อ
เขาจอดตรงนั้น
ภาพบรรยากาศยามค่ำเนาะค่ะเนาะ เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว
ละ
เหนื่อยแล้ว อู้คนหาปลาเนาะสู้แท้คนหาปลานี่ ป้าจิโท เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะคนหาปลาคะ โอ้เป็นยังไงคะ FC ได้เห็นบรรยากาศสระเต็มลูกแล้วเนาะ นี่สระเต็มลูกแล้วจากที่ก่อนหน้านี้ที่ถ่ายมันก็เป็นน้ำเต็มเนาะอันนี้ก็สูบออกบ้างแล้วก็ ประมาณนี้เนาะค่ะประมาณนี้ โอเคไหม ประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่เนาะ เจ๊พึ่งก็เก็บภาพบรรยากาศยามเย็นมาฝาก FC ของเจ๊พึ่งเนาะค่ะเนาะ ทักทายค่ะทักทายยามค่ำให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะหัวหน้าก็กำลังเอาไมโครขึ้นแล้วค่ะ ดูภาพมุมไกลหน่อยเนาะค่ะเนาะวันนี้ดูภาพมุมไกลหน่อยเจ๊พึ่งเหนื่อยๆด้วยแหละวันนี้นะคะ นี่ ขึ้นละ ไมโครขึ้นก่อนอึ๊บ ย้ายคุณปู่กราบย้ายสูบซิ่งกราบ แล้ว ประมาณปลายเดือนเจอกันอีกทีนะคะปลายเดือนเจอกันอีกที เอาใส่ไฟไว้ก่อน
ใส่ไป ยาก
นี่ค่ะโอเคเนาะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหัวหน้าจรแคสซิ่งนะคะที่ติดตามที่เข้ามาอยากชมมาให้กำลังใจมาคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆเลยเจ๊พึ่งก็ จะทำคลิป ต่อไปให้FC ของเจ๊พึ่งได้ชมตลอดแบบนี้แหละค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกครั้งทุกคลิปนะคะขอบคุณจากใจจริง เจ๊พึ่งขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ